สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทาง หวยฮานอยจ้าสูตรแยกนอย3นอยจ้านอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ตามด้วยนอย VIP จ้า แนวทางของวัน ที่18เดือน11จ้าพฤศจิกา2568จ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ ผลสรุปแนวทางวันที่17จะวันจันทร์สำหรับแยกน้อยของเฮาจ้า น้อยพิเศษเด่น4กับ9ผลน้อยพิเศษจ้า049ล่าง32ล่าง32นี่พลาดไปแต่สำหรับบนมา049ครบเต็มๆเนาะ3ตัวบนเด้อนี่490 3ตัวบนจะ049จ้าโอ้โหปังจ้าสำหรับ49คู่เด่นของเฮามาจ้า เด่น4มาเด่น9มา49ตรงตรง เน้นพี่ตู เน้น47 48เนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจ้า2กับ8ผลบนปกติ5 5 5โอ้โหต้องหาเลยเนาะผ่านไปจ้าล่าง2 4 2 4เด่น2มาเข้าตรงๆจ้ะ2 4ตัวเน้นเลย น้อยรอบปกติจะน้อยรอบ VP จะรอบสุดท้าย6กับ3ผลบนจะ166ล่าง89ล่าง89พลาดไปจะสำหรับ VIP มาเลขเบิ้ลเลยเนาะโอ้โหตัวประกบคู่จับคู่พลาดไปมาเลขเบิ้ล เด่น6ของเฮามา2เด่นจ้ะ โอ้ปังเด้อจ้ะเมื่อนี้สำหรับฮานอยของเฮาเด่นมากหบถูกน้อย พลาดแค่ VIP เนาะตัวประกบคู่มาซะเบิ้ลเลย6 6เด่น6วิรุธ6ของเฮามา2เด้งจ้ะสำหรับ VIP จ้า หายินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันเนาะสำหรับแยกน้อยของเฮามื้อนี้ ปังจะเต็มๆเลย มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับมัดรวมของเฮานี่มาแค่เลขเด่นเนาะเมื่อวานมัดรวมบ่ปังเลย เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากด้วยละกันเนาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้ะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆกะ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้ะ สำหรับฮานอยพิเศษมื้อนี้แนวทางเลขเด่นให้4กับ9จ้ะ แม่นบ่ เด่นตัวเก่า4กับ9จับคู่เด่น4รอบพิเศษ4 5 4 6 4 7 4 8สำหรับเด่นเก้าของเฮาจ้ะ90 93สำหรับน้อยรอบปกติมื้อนี้แนวทางให้เด่น5กับ7จับคู่5 7 8 5 9 5 0สำหรับเด่น7ของเฮาจ้ะ78 79 0 1หน่วยรอบสุดท้าย VIP เด่น4กับ6 4 5 6 4 7 4 8สำหรับเด่น6 VP มื้อนี้จับคู่68 69 60คู่สุดท้าย61จ้ะ สำหรับโตเน้นของเฮาจ้าน้อย VIP เด่น6เน้น61 69เด่น4 46กับ47สำหรับรอบปกติจ้า79กับ70เด่น5 8 5 9รอบแรกจ้าพิเศษ46 47 91 92โอเคเนาะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ขอให้มาปังๆเต็มๆ โตเน้นโตเจาะถูกน้อยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้โชคขอให้เฮงขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะลงให้สองสูตรจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะหรือว่า มักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถ ปล่อยผ่านได้จากขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า